สวัสดีครับวันนี้ลูกค้าได้รับรถใหม่ป้ายแดงจากโชว์รูมนะครับช่วงบ่าย เป็น Nissan Kick นะครับรุ่น E นะครับพอช่วงเย็นก็ให้ทีมงานเข้าไปติดตั้งชุดจอ Android พร้อมกล้องกะระยะหน้าหลัง Full HD Pro Night พร้อมบันทึกในตัวเลยนะครับ เดี๋ยวมาชมกันนะครับว่า หลังจากที่ติดตั้งเสร็จเราจะมีการเซตความพร้อม ตรวจเช็คยังไงได้บ้างก่อนที่จะส่งมอบให้ลูกค้าต่อไป อันนี้จะเป็นก่อนที่เราจะติดตั้งนะครับ เดิมๆจากโรงงานวิทยุลักษณะเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นวิทยุปกติไม่มีกล้องกะระยะใดๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าหรือหลังนะครับ จะมีปุ่มพวงมาลัยให้นะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ต้องมาทำการเซตตรวจเช็คความเรียบร้อยก่อนที่จะส่งมอบให้ถึงมือลูกค้าต่อไปนะครับ test ปุ่มพวงมาลัยนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงเลื่อน track ใช้งานได้ครบตรงทุกปุ่มนะครับ test กล้องกะระยะถอยหลังเป็น Full HD Pro Night นะครับ ที่จะทำงานควบคู่กับกล้องกะระยะหน้านะครับ หลังจากเข้า R เกียร์ถอยก็จะโชว์กล้องนะครับ พอเข้ามาที่ N เพื่อที่จะเป็นที่ D ก่อนเคลื่อนรถก็จะ delay ให้ 10 วินาทีอัตโนมัตินะครับ เพื่อ ดูความพร้อม หรือสิ่งผิดปกติหน้ารถที่เป็นจุดอับก่อนที่จะเดินทางนะครับ หรือจะเป็น real time กดปุ่ม ครั้งต่อครั้งก็ได้ กด 1 ครั้งเปิดนะครับ กดอีกครั้งหนึ่งก็จะปิด โหมดกล้องหน้านะครับ ปุ่มตัวนี้จะสามารถให้ใช้ที่ ปุ่ม control พวงมาลัย หรือ ในที่สวิตช์เพิ่มก็ได้แล้วแต่รุ่นรถนะครับว่ามีปุ่มไม่มีปุ่มนะครับ delay เป็นกล้องหน้า 10 วินาทีนะครับ โอเค สเปคจอบางสเปคสามารถตั้งโหมดให้บันทึกกะระยะหน้าหลัง ในตัวได้ด้วยนะครับ เป็นการบันทึก ทุกครั้งตลอดเวลาที่เรา ใช้งานสตาร์ทรถนะครับ รุ่นนี้ สามารถบันทึกได้ เราก็ทำการเซตให้มีการ บันทึกนะครับ เดี๋ยวมาดูคลิปกันนะครับว่าการบันทึกเป็นยังไง อันนี้ก็ค่ำแล้วนะครับ แต่ความชัดเจนของการบันทึก ก็ยังละเอียดชัดนะครับ เดี๋ยวมาดูที่โหมดกล้องหน้ากันนะครับ ตอนที่เราติดตั้งเสร็จใหม่ๆ นะครับ การบันทึกจะใส่ที่แฟลชไดรฟ์หรือที่เครื่องก็ได้นะครับ อันนี้เราเสียบ แฟลชไดรฟ์ไว้ที่ในเก๊ะนะครับ ส่วนช่องแฟลชไดรฟ์เดิมของรถก็ยังใช้งานได้ตามปกติ อันนี้เป็น คลิปที่ก่อนหน้านี้นะครับ อันนี้จะเป็นลูกค้าก็เข้ามาดูความเรียบร้อย นะครับ แล้วก็จะเดี๋ยวจะมี เจ้าหน้าที่เราตรวจเช็คกล้องหน้าความตรงเอียงยังไงนะครับ สูงต่ำก็จะตรวจเช็คให้นะครับ อันนี้จะเป็นคลิป ที่ผ่านมานะครับ ข้างหน้าของจริงไม่มี ก็สามารถบันทึกลงแฟลชไดรฟ์ได้นะครับ ความจุก็จะมากกว่า Memory Card อยู่แล้วนะครับ อันนี้จะเป็นด้านหลังบ้าง แต่ด้านหลังไม่มีใครไปทำอะไร แต่เป็นคลิปที่ผ่านมา จะสังเกตว่ากว้างชัดสว่างนะครับ แม้ว่าจะเป็นช่วงค่ำแล้ว ท่านใดที่สนใจก็สามารถสอบถามได้นะครับ จะเพิ่มเติมหรือไม่เพิ่มเติมก็ได้นะครับ ตัวกล้องกะระยะหน้านะครับ ก็ 6:40 นะครับ ก็ฟ้ามืดแล้ว ก็ยังชัดแจ๋ว